สวัสดีค่ะ ดิฉัน สิริขวัญสารคำนะคะ เป็น ผู้รับใช้ที่คริสตจักรเสิงสางนะคะ แล้วก็ในเช้าวันนี้นะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้านะคะ ให้กับพี่น้องที่รักในพระคริสต์นะคะ ในพระธรรม ยอห์นบทที่ห้า อ๋อขอโทษนะคะ ยอห์นบทที่แปด ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะ ในหัวข้อจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีกนะคะ เมื่อพูดถึงความผิดนะคะ หรือความบาปเนี่ย ทุกคนก็รู้ว่าแม้กระทั่ง การทำผิดเล็กๆน้อยๆก็ยังตกจากมาตรฐานของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการพูดโกหก การ ขโมยของก็เป็นบาป หรือการที่เราฆ่าคนก็เป็นบาป และทุกอย่างเนี่ยก็ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่เหนือมาตรฐานของพระเจ้าได้เลยนะคะ ในองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ และพระองค์ก็ ให้เราสำนึกในพระคุณของพระองค์ และเราก็จะรอด จากความบาปโดยการที่เรานั้นได้รับพระคุณจากพระเจ้านั่นเองนะคะ และในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะได้บอกเราว่า ในขณะนั้นนะคะองค์พระเยซูคริสต์ได้อยู่ที่พระวิหาร แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เรารู้รู้จักกันดีว่าพวกเขาเนี่ยมักจะมาที่จะทดลองมาพูดง่ายๆคือเหมือนมาลองภูมิองค์พระเยซูคริสต์อยู่ตลอดเวลา และเขาก็กลุ่มนั้นก็คือ ธรรมาจารย์แล้วก็ฟาริสีนะคะ พวกเขาพาหญิงคนหนึ่งมากับเขา และหญิงคนนั้นนะคะก็ได้ทำผิด ถูกจับในขณะที่กำลังล่วงประเวณีอยู่ เขาถูกจับในข้อหาล่วงประเวณีนะคะ และถ้าสมมุติว่า ตามธรรมบัญญัติแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้จะต้องถูกเอาหินขว้างให้ตาย แต่ เขาก็พยายามที่จะถามองค์พระเยซูคริสต์เพื่อที่จะให้องค์พระเยซูคริสต์ตัดสินว่าผู้หญิงคนนี้ทำผิดอะไร แล้วก็ พยายามที่จะทำให้องค์พระเยซูคริสต์ โมโห แต่สิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงทำก็คือพระองค์ นั่งลงแล้วก็ใช้พระหัตถ์ของพระองค์เขียนที่ดินทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ได้รู้สึกโกรธผู้หญิงคนนั้นที่ทำความผิดนะคะ และเราพบว่าพระองค์ทรงทำสิ่งนี้ที่เป็นสิ่งที่ธรรมดามากในสายตาของมนุษย์ซึ่งถ้าหากว่าเราที่เป็นมนุษย์เองเราก็คงจะโมโหแล้วก็ตัดสินผู้หญิงคนนั้นไปแล้วว่าทำไมถึงทำเช่นนี้ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดและสิ่งสำคัญก็คือพระองค์ก็ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะเมื่อถึงเวลาหนึ่ง ฟาริสีและธรรมาจารย์ก็พยายามที่จะถาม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 จนกระทั่งพระองค์ยืนขึ้น และพระองค์ก็ได้ตรัสสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากสำหรับชีวิตของคริสเตียนทำให้เรารู้ถึงสิ่งต่างๆมากมายที่พระองค์ทรงมีแตกต่างจากโลกนี้นะคะพระองค์ทรง ยืนขึ้นแล้วก็ บอกกับทุกคนที่อยู่ในที่นั่นว่า ถ้าใครไม่เคยทำความผิดก็ให้เอาหินขว้างผู้หญิงคนนั้นให้ตาย นะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ไม่มีผู้ใดที่จะพูดแบบนี้แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ไม่มีใครที่จะไม่มีความบาป ไม่มีความบาปไหนไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ที่จะหลุดพ้นมาตรฐานของพระเจ้าไปได้แต่หลายครั้งเองชีวิตของเราก็เป็นเหมือนหญิงล่วงประเวณีคนนี้ที่ ทำผิด และเราต้องการโอกาส แต่ไม่มีการให้โอกาสไม่มีการให้อภัย และหลายครั้งเองในสายตามนุษย์ก็ตัดสินเราไปแล้วในสิ่งต่างๆมากมาย และสังคมก็ไม่ค่อยที่จะอยากฟังหรืออยากที่จะเข้าใจคนที่ทำผิดด้วยนะคะ แต่องค์พระเยซูคริสต์ ไม่ได้เป็นเช่นนั้นพระองค์ทรงมีสิ่งที่แตกต่างนะคะหลังจากที่พระองค์ทรงตรัสไปแล้ว คนที่อยู่ที่นั่นก็ค่อยๆเดินออกไปทีละคนแล้วพระองค์ก็พูดกับหญิงนั้นว่า ไม่มีใครเอาผิดเจ้าหรือ ผู้หญิงคนนั้นจึงตอบว่าไม่มี และพระเยซูคริสต์ก็บอกกับหญิงนั้นว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีกในคำคำนี้ที่พระองค์ทรงพูดทำให้เราได้เห็นถึงสิ่งที่ เป็นความรักยิ่งใหญ่อยู่สองประการด้วยกันนะคะประการแรกพระองค์ทรงให้อภัยแต่พระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระองค์ทรงให้อภัยคนบาปอย่างพวกเราและพระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้เรานั้นกลับใจและพระองค์ทรงปกป้องคนที่กลับใจเรา เมื่อเรารู้ว่าเราผิดเรายอมรับผิดเราสารภาพความผิดกับพระเจ้าและพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะโดยพระคุณของพระองค์ พระองค์รู้ว่าธรรมชาติของมนุษย์เป็นเช่นไร พระองค์เป็นเหมือนพ่อที่แสนดีที่พร้อมที่จะให้อภัยลูกเสมอ วันนี้พระเจ้าก็ทรงสถิตกับเราที่นี่ และพระองค์ทรง พร้อมที่จะให้อภัยกับคนทุกคนที่ทำความผิดและสารภาพความผิด ในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดนะคะได้บอกว่าจิตใจที่ชอกช้ำและสำนึกผิดพระองค์ก็ไม่มองข้ามและพระองค์มองว่าเป็นเครื่องบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัย นะคะ พระองค์สอนให้เรารู้ว่า เราต้องให้อภัยคนอื่นเช่นเดียวกันไม่เพียงแค่เรารับการอภัยจากพระเจ้า สิ่งที่คนที่ทำผิดต้องการมากที่สุดก็คือโอกาส และนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่เมื่อเรา รู้ว่า เราสำนึกผิดเราสารภาพและพระองค์ก็จะทรง ทำให้จิตใจและชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนใหม่นะคะในตอนท้ายนี้นะคะ ตอนนี้ ไม่ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ท้ายกับคนที่ทำผิดว่าเมื่อเราทำผิดแล้วเราก็จะ สารภาพแล้วเราก็จะ ได้ชีวิตใหม่ตลอดเวลาแต่เป็นสิ่งที่ปรารถนาที่จะให้ทุกคนที่ได้รับคำ แบ่งปันนี้นะคะจะ เข้าใจว่าสำนึกในพระคุณของพระเจ้าสำนึกในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรานะคะกลับใจแล้วก็เข้ามาหาพระองค์นะคะ ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่า เราลืมพระคุณของพระเจ้าก็ให้เราถามกับตัวเองว่า บนกางเขนที่พระองค์ทรงตายเพื่อเรานั้นยังไม่เพียงพออีกหรือแล้วให้เรากลับเข้ามาในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์ในประการที่สองนะคะนอกจากที่พระองค์บอกกับเราว่าจงไปเถิด อีกสิ่งหนึ่งก็คือบอกว่าอย่าทำผิดอีกมันเป็นถ้อยคำที่กำลังบอกว่า พระองค์ให้อภัยเราแล้วและพระองค์ปรารถนาที่จะให้เราเริ่มต้นใหม่อย่าทำความผิดอีกเป็นคำที่บอกว่าจากวันนี้ไปอย่าทำสิ่งเดิมๆอีกต่อไป ให้เราเริ่มต้นกับตัวเองใหม่เราพบว่าแม้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่สามารถพิพากษาได้แต่พระองค์ ไม่เอาความผิดแก่เราและพระองค์ให้เรากลับใจให้เราเปลี่ยนแปลงและพระองค์ให้โอกาสแก่เราให้เราเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเราและเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมีความหวังในชีวิตที่เป็นความหวังที่ชัดเจนเมื่อเราพบองค์พระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรานะคะหลายครั้งเราก็เป็นเหมือนหญิงล่วงประเวณีในสายตาของคนอื่นที่เมื่อเราทำความผิดก็จะโดนเย้ยหยันโดน ทำให้อายอับอายขายหน้าแต่ชีวิตเรามีคุณค่าก็เพราะองค์พระเยซูคริสต์ทรงให้โอกาสกับชีวิตของเรานะคะดังนั้นให้เราให้โอกาสตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่และเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เรา ให้เป็นที่สมกับการเสียสละพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ที่มีในชีวิตของเรา เพราะว่าพระองค์ก็ทรงไถ่ชีวิตของเราด้วยราคาสูงนะคะสำหรับวันนี้เองพระเยซูคริสต์เรียกร้องให้พี่น้องที่รักที่กำลังเจ็บปวดกับความผิดบาปของตัวเองให้เริ่มต้นใหม่ในความรักของพระคริสต์และที่สำคัญก็คือให้เราให้อภัยเช่นนี้กับคนอื่นเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักวันนี้หากเราซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าเราจะพบว่าเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและเราอยากที่จะทำในสิ่งที่ดีเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติกับพระองค์เป็นการเริ่มต้นใหม่กับพระองค์และวันนี้พระองค์ก็พร้อมแล้วที่จะพูดกับพวกเราทุกคนว่าจงไปเถิดและอย่าทำความผิดอีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ ร่วมกันฟังถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ